คนวันเสาร์จริงใจไว้ใจได้ ส่วนใหญ่นิสัยดีมาก เป็นสายสตรอง อึดถึกทน ยิ่งกว่ากระสอบทราย มักมีปมในใจเกี่ยวกับความรัก เพราะเวลาทุ่มเทให้ใคร มักทุ่มหมดใจตลอด แต่ก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอยู่แล้ว จริงไหมครับ สู้เว้ย เป็นคนซื่อตรง อารมณ์ร้อนง่าย โดยคำพูดอาจจะดูแรงไปบ้าง เพราะอ่อนหวานไม่ค่อยเป็นใครที่คบคนวันนี้นะครับ จะเข้าใจเรื่องหนึ่งว่าเวลาคนวันเสาร์นั้นดีก็ดีดีแบบสุดๆเลย แต่เวลาที่ร้ายก็ร้ายแบบสุดๆ เช่นเดียวกัน หรือพูดได้ว่าร้ายมากๆแต่ส่วนใหญ่คนวันเสาร์มักขาดขาดเกินเกินดูไม่ค่อยเต็มอ่องๆไงไม่รู้เนาะมักเป็นคนขี้วิตกกังวลง่าย และก็อารมณ์ฉุนเฉียวง่าย แต่ตัวตนที่แท้จริงนั้นเป็นคนที่ขยันมากๆเลยครับ ข้อดีก็คือเป็นคนมีวาสนาดี มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่ตลอด เป็นคนที่ดวงแข็งและอดทนเก่ง อึดถึกทนเป็นที่หนึ่งและเป็นคนมีเสน่ห์ด้วย แต่ข้อเสียก็คือปากร้ายมาก ระวังคำพูดดีๆนะครับผม เพราะคำพูดนั้นสำคัญมาก พยายามคิดให้เยอะก่อนพูดนะครับ ด้วยความหวังดีจริงๆ ระวังเรื่องอารมณ์ให้มากๆ ใจเย็นลงหน่อยนะครับ และข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นเลย ในชีวิตอาจจะต้องเหนื่อยเพราะคนอื่น เวลาใครทำให้ถูกใจนะครับ คนวันเสาร์มักชอบเปย์ชอบจ่าย ต่อให้ไม่มีเงินก็จะจ่าย เพราะเป็นคนชอบเปย์ชอบดูแลคนอื่นครับ มักทุ่มเทแบบสุดๆ แม้จะเลิกกันไปแล้วก็ยังไม่เคยลืม เพื่อคนที่รักแล้วคนวันเสาร์นั้นยอมเหนื่อยได้หมด แต่เป็นคนขยันนะครับ อยู่นิ่งไม่เป็น มีเรื่องให้ทำตลอด ความลับอีกอย่างก็คือ คนวันเสาร์นั้น มักเป็นคนที่บ่นในใจเก่งมาก แต่ไม่บ่นต่อหน้านะ เอาเขาสิ ที่เห็นว่าคนวันเสาร์ยิ้มๆอ่ะแอบนินทาคุณอยู่ในใจนะครับ รู้ไหมแต่ก็มักโกรธใครได้ไม่นาน และเวลาที่เกลียดหรือไม่ชอบใคร มักจะด่าแบบหยาบคายมากๆ คนวันเสาร์เนี่ย ขอเตือนคนวันเสาร์นะครับ เวลาที่คุณโมโหนั้น พยายามใจเย็นๆให้มากที่สุด นับหนึ่งถึงร้อยไปเลย เพราะหลายคนเวลาที่โมโหนะครับ มักชอบขับรถเร็วเพื่อประชด ไม่รู้เป็นไร จริงหรือไม่จริงครับ ใจร้อนเรื่องการขับรถเป็นที่หนึ่ง และให้ระวังเรื่องท้องไส้แปรปรวนง่ายด้วยนะครับ มีปัญหาบ่อย และคนวันเสาร์นะครับ มักฝังใจเจ้าคิดเจ้าแค้น อารมณ์แปรปรวนแบบสุดๆ วันหนึ่งอารมณ์เป็นร้อย ต้องหมั่นควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วยนะครับ แท้จริงแล้วคนวันเสาร์นะครับเป็นคนที่วาสนาดีมาก ทำอะไรมักจะสำเร็จได้ดีกว่าคนอื่น แต่ข้อเสียก็คือมักขี้เกียจก่อน ไม่รู้เป็นไร ซึ่งจริงๆแล้วจับงานอะไรก็ดีไปหมด แต่ก็เป็นคนรักสัตว์อ่อนโยนนะครับ ชอบหมาชอบแมวเอ็นดูสัตว์แทบทุกอย่างเลย เวลามีลูกมีหลานก็มักจะหลงไหล เพราะลึกๆแล้วเป็นคนที่ใจดีมีเมตตา ชอบช่วยเหลือชอบทำเพื่อคนอื่นเสมอ นี่เป็นจุดดีของคนวันเสาร์เลยนะครับ เห็นว่าคนวันเสาร์ปากร้ายอย่างนี้นะครับ แต่เป็นคนที่ใจถึงพึ่งได้คนหนึ่งเลยแหละครับ ชอบเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ ถ้าคนวันเสาร์เลิกเป็นสายเปย์ได้ชีวิตจะดีมากครับ ใจดีตลอดไม่ว่าคนรอบข้างหรือเพื่อนฝูง เป็นคนดีมากไปนะครับ เบาๆหน่อย ดวงวาสนาจะได้ดี ถ้าอยู่ไกลบ้าน หน้าที่การงานกิจการไปได้สวยเลยครับ ชีวิตคุณ อย่างที่รู้กันว่าคนวันเสาร์นั้นพูดแรง พูดเจ็บ เก็บกด เหมือนคนหยาบกระด้าง แต่เวลาที่รักใครจะรักมาก ยอมให้ทุกอย่าง และก็ขี้หึงแบบสุดๆเลยล่ะไม่ชอบคนมาจุกจิก แต่ชอบคนพูดเพราะนะครับ ใครที่จะเข้าหาคนวันเสาร์พยายามพูดดีๆ พูดเพราะเอาไว้คนวันเสาร์ชอบ ซึ่งคนวันเสาร์นั้นจะค่อนข้างเอาแต่ใจซะหน่อยนะครับ เวลาจะง้อก็แค่ชวนไปกินปิ้งย่างก็น่าจะดีแล้วนะครับ คนวันเสาร์นั้นยืนหนึ่งในเรื่องสายลืมของทำของหายบ่อย และบางทีไม่ได้หายนะครับ แค่หาไม่เจอ ซึ่งโดยส่วนใหญ่คนวันเสาร์จะเป็นคนที่สนิทกับคนง่าย เป็นสายเฮฮา แต่มักโดนหลอกง่าย อย่าใจบางนะครับ หนักแน่นหน่อย มักจะหมดเงินไปกับเรื่องของกิน หากคุณมีเสื้อผ้าเครื่องประดับของใช้ที่เป็นสีเหลือง สีทอง สีฟ้า หรือสีน้ำเงิน จะช่วยเสริมโชคลาภเงินทองความมั่งคั่งให้กับคนวันเสาร์ได้ดีครับ และการทำบุญที่ส่งผลดีสำหรับคนวันเสาร์นะครับ คือการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส การปลูกต้นไม้ หรือถ้าง่ายๆ แค่ทำความสะอาดศาสนพิธี หิ้งพระโต๊ะพระให้เรียบร้อย หรือทำบุญบูรณะเกี่ยวกับศาสนสถานจะเสริมโชครวยเฮงปังให้กับคนวันเสาร์ได้ดีครับ ส่วนช่วงอายุที่การเงินดีควรเร่งกอบโกย จะมีตั้งแต่อายุ สิบหกถึงยี่สิบสอง ปี ยี่สิบเจ็ด และ สามสิบห้า ปี สี่สิบสาม และ ห้าสิบ ปี และ ห้าสิบห้าถึงหกสิบสาม ปีครับแมงปออยากจะบอกคนวันเสาร์ว่าการใช้ชีวิตต้องคิดให้รอบคอบ มีสติให้มาก อย่าใช้อารมณ์กับทุกเรื่อง เพราะบางครั้งคุณก็ปากไวใจร้อนเกินไป อย่าพยายามขี้หงุดหงิดนะครับ เพราะมันจะบ่มเพาะทำให้เราเป็นคนที่อารมณ์ไม่ดี และขาดความสุขในที่สุด ถ้าทำดีกับใครไม่ขึ้น อย่าท้อถอยนะครับ คนวันเสาร์ อย่างน้อยคุณก็รู้ว่าตัวเองได้ทำดี ใครไม่เห็นเราเห็นเรารู้และเราเข้าใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้เห็นครับ และคุณมักจะเป็นคนแคล้วคลาดดวงดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณอยู่ คนวันเสาร์ แค่คุณทำบุญให้อาหารสัตว์กรวดน้ำแค่นั้นก็ปังนะครับ อย่างน้อยก็ช่วยส่องสว่างให้ชีวิตไม่ติดขัด สิ่งที่ควรระวังอาจจะเป็นคนรอบข้างญาติพี่น้อง สิ่งหนึ่งที่คนวันเสาร์ควรมี คือการรู้จักปฏิเสธคนให้เป็นจำไว้นะครับ อย่ายอมอะไรง่ายๆ ชีวิตเป็นของเราครับ อยู่ที่เราเลือกเดินทำเพื่อตัวเองรักตัวเองให้มากๆนะครับ คนวันเสาร์